เอาระเบิดเหรอพี่ตาเนี่ย
แม่ ขอบใจมาก
เห็นแล้วเนี่ย
โอ้เดี๋ยว
ไม่ทำอะไรอะพี่ตา
ชักปืนไม่ทันอะ
ทำไรอ่ะทำไรอ่ะ
ดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เดี๋ยวดู
มึงจะย่องหาพ่อไง
ยิงที่กล่องเออ
ยิง
มีอีกตัวหนึ่ง
ไม่บอกละ ไม่บอกละ แล้วไม่บอกละ
ครับเป็นเอามากเลยครับ
ดีพี่ต้าเดี๋ยวดูเอาใหม่เนี่ยแก้ตัว
มึงจะเอาอีกเหรอ
เดี๋ยวดู
ดูการแก้ตัว
ดูจุดจบมัน
เดี๋ยวดู
จะจบอ่ะ
แหมดูมันจะมาแอบดิ
โผล่เป็น
แม่งเอ้ยกำลังง้างเลย กำลังง้างเลย
เขตสามารถสัมผัสได้ ดีเขตสามารถสัมผัสได้
โอ้โห กำลังง้างเลย
วินเล วินทะเลมีตัวหนึ่ง โอ
วายกลัว้พี่มาได้แล้ว
ย
ไม่จัดกว่าแล้วเอาวางเบอร์เลยพี่ตอมไม่เป็นตุ๊ด
หัวเราะอร่อย
วินมี
เดี๋ยวโชว์โหดให้ดู คำว่าบอมนี
กูแล้วแต่เป็น่พูดไม่รู้
ไม่ต้องใช้
เส้นมีดนะพี่ต้า
เรื่อง เวลามึงหัวเราะแล้วแบบมึงอ้าปากกว้างจนทำให้แก้มมันแย้
ใจอ่ะ
กระต่ายของพี่ได้
นี่พี่ต้า
ต้องมัน
ติดปากไปแล้ว
จะสานต่อ
ฐานต่อกนาลม
ปริพานให้
โง่ ออกไปเลือดก็ลดครึ่งหลอดแล้วไอ้สัตว์
เอาต่อมไม่ตายวะ
นี่มันเล่นงี้ อุ้ยมาแล้ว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 
โอ้โหแม่งเป็นสวัยเลย
โชคดี
ดูศพต่อไป นะศพต่อไปมาแล้ว
น่าจะเป็นศพกู
มาแล้วมาแล้วยิงไม่
พี่ต้อมเอางี้เปล่า
อืม
ใครตายคนสุดท้ายเป็นหมา
อ้าวไอ้สัตว์กูตายไอ้
มึงห้ามตายต้อมถ้าต้อมห้ามตายนะ